คนตอนนี้ก็เฮาวกำลังเตรียมตัวแห่เคยเนาะอืมสุ้มผมเกาหลีเกาใจเนาะเกาไปเขาพักคือเกาเกาดับคนจ๋าตอนนี้ค่ะกำลังสิ่เขียบแม่เละไปแห่เขยบรรยากาศอบอุ่นแห่งชนอ่าตาดเปียกเออแงี้ยตัดไปเนาะเออออมออมบ้านเนาะเดี๋ยวทีพาไปเบิร์นไปชมบรรยากาศเด้อใช่ได้เปียได้เปื้ ไปใจเทน้ำเน้ำรู <and> <ens> ้ไมาเ้ไม่เคยปลายมมาเด้อไม่เคยมเด้เคยเหนเคยมาเด้อคุณเด้อตอนนี้กลังเียไม่เคยมาเด้อไม่เคยดอกไม่เดนไม่เคยไก่เยมาเด้อมาเด้อไม่เคยนเด้อ đúng Tiếp Không à. Tiền hay khởi nó quá Không có lại đấy Ê, vào vào ເອົາເອົາເຂົາເອົາໄປກາງອໍຫມູ່ກັນຫຼາຍເພິ່ນບໍ່ແຮັກເດີ້ລິ້ນນັ້ນກໍເດີ້ນນກເດີ พ่อทุกช่วยให้เป็นตัวจอยก่อนอบคุณดี

ว้วยอยยังแค่เดียวเบื้ังใสเขินไปเต็มฟันสมวยกุป้าโอ้โหเขินปาแพงน่ะชอบใจสามกุังเด้อโอตันหอแก้มทกสายแม่ทุกอแกมไมงบ่อยเลย ได้ตัวดองเมาดูดอายุมั่นคอเยืนอยู่เป็นพงพงใจให้ลูกหลานตลอดไปอยจากร้อยปีพื่ออะเนาะหลายไปใส่ซอสอีกแล้วนะ จอยนี่นาะอาไปได้ปงค่าดอกได้มนี่ป้งเราจะเล่าวะไดมนี่นะจานเอาอีกจะได้นอนทำไมแล้วนก็เยอะสนุอดครับเอาปงขอาดอกเด้อมจอยนับเลยจอยนับเลยนับเลยเอาปงไดปงชิดซอดแล้วอ่ะ เให้บาานึงมาเนอะออกเลยออกเลยนักให้เราเห็นเอะ่ะอาเจ็ดพันึงให้คนดีจ่ายน้ำเขาใจ่ละายมาเดี๋ยวครับบาทนี่กับฮอดเดลาปงามสองหนึบาทนี้กับฮอดเดลาป่่งคาดองนะเนอะอปจจอยคาดองไม่ได้จอยเท่าไหร่ก็

ບົວແນ່ຫມັກແກ້ມບົວແນ່ຫວາຫມັກແກ້ມອ້